โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ ป.ปัญญาฐาปนกิจอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ที่ตั้งอยู่ในตำบลบางระกำ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โรงเรียนก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รวมระยะเวลาเปิดทำการทั้งหมด สี่สิบห้า ปี โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โดยมีนางจันทิรา รัตนะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ ป.ปัญญาฐาปนกิจอุปถัมภ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง มีความเป็นพลเมืองดี เป็นต้นแบบสื่อมวลชนศึกษา ควบคู่กับการพัฒนาครูและผู้บริหารให้มีคุณภาพ ภายใต้โรงเรียนคุณภาพ โดยการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นพลเมืองดี มีทักษะการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สภาพแวดล้อมดี ส่งเสริมการเรียนรู้สู่ความเป็นพลเมืองดี คำขวัญของโรงเรียน การศึกษาดี งานอาชีพเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา ค่านิยมของโรงเรียน มุ่งพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศตามศักยภาพ ทำงานแบบกัลยาณมิตร ร่วมคิดร่วมทำ สภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่ อาคารเรียนที่แข็งแรง ปลอดภัย มีแสงสว่างเพียงพอ และอากาศถ่ายเทสะดวก ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ที่ทันสมัย มีอุปกรณ์ครบครัน สนามเด็กเล่น สนามกีฬา ที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัย และส่งเสริมการออกกำลังกาย โรงอาหารที่สะอาด ถูกสุขอนามัย มีอาหารที่หลากหลาย และมีคุณคุณค่าทางโภชนาการ ความสะอาด โรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดการขยะอย่างถูกวิธี มีห้องน้ำ ห้องส้วม ที่สะอาด เพียงพอ และมีการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ความปลอดภัย มีระบบรักษาความปลอดภัย เช่น รั้วรอบขอบชิด กล้องวงจรปิด มีการฝึกซ้อมแผนป้องกันภัย เช่น อัคคีภัย แผ่นดินไหว อุทกภัย มีการดูแลและป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน สอง สภาพแวดล้อมทางสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล บรรยากาศในโรงเรียนอบอุ่น เป็นกันเอง มีมิตรไมตรี ครู นักเรียน และบุคลากร มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เคารพซึ่งกันและกัน มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เช่น การทำงานกลุ่ม กิจกรรมชมรม วัฒนธรรมองค์กร มีวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนา และความคิดสร้างสรรค์ มีค่านิยมและบรรทัดฐานที่ดีงาม เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน สาม สภาพแวดล้อมทางจิตใจ บรรยากาศการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ผ่อนคลาย สนุกสนาน และกระตุ้นความสนใจ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสุข และรู้สึกปลอดภัยในการเรียนรู้ การสนับสนุน ครู และบุคลากร ให้การสนับสนุนและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งด้านการเรียนและด้านจิตใจ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ แรงบันดาลใจ จัดกิจกรรมและโครงการที่สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างทัศนคติที่ดีให้กับนักเรียน
ทางโรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาตามมาตรฐานภายนอกของสถานศึกษา ดังนี้
หนึ่ง ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ เราให้ความสำคัญกับพัฒนาการของเด็กปฐมวัยเป็นอย่างมาก โดยมุ่งเน้นให้เด็กๆ มีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ดี ครอบคลุม สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านร่างกาย เด็กๆ มีสุขภาพแข็งแรง เติบโตสมวัย มีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ และการประสาทสัมผัส ผ่านกิจกรรมการเล่นที่หลากหลาย และมีการส่งเสริมด้านสุขนิสัยที่ดี เช่น การล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากเข้าห้องน้ำ ด้านอารมณ์ เด็กๆ มีความสุข มีอารมณ์แจ่มใส มั่นคงทางอารมณ์ สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ กล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในตนเอง ด้านสังคม เด็กๆ มีพัฒนาการด้านสังคมที่ดี สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่น เล่นและทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ รู้จักแบ่งปัน ช่วยเหลือ มีน้ำใจ และการมีมารยาทที่ดี ผ่านการส่งเสริมให้นักเรียนพูดจาไพเราะ การยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ ด้านสติปัญญา เด็กๆ มีความอยากรู้อยากเห็น ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีพัฒนาการด้านภาษา การคิด การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ มีการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม และคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็ก โดยกำหนดนโยบายและแผน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน มุ่งเน้นพัฒนาการเด็กปฐมวัย สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และบริบทของชุมชน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน การจัดสภาพแวดล้อม จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย สะอาด และน่าอยู่ มีมุมกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น มีของเล่น สื่อ และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับวัย และปลอดภัย การพัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านการดูแลเด็กปฐมวัย การจัดกิจกรรม และการสร้างความสัมพันธ์กับเด็ก การสร้างความร่วมมือ สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ จัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับการพัฒนาของเด็ก บูรณาการ สี่ ด้าน คือ ร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านการเล่น กิจกรรม และการลงมือทำ ส่งเสริมการเรียนรู้ การสำรวจ และการคิดสร้างสรรค์ การดูแลเอาใจใส่ ครูดูแลเอาใจใส่เด็กอย่างใกล้ชิด อบอุ่น สร้างความผูกพัน ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคม การประเมินพัฒนาการ มีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การบันทึก การพูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อนำผลไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ และส่งเสริมพัฒนาการเด็ก การพัฒนาต่อยอด มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีความสะอาด ปลอดภัย มีมุมประสบการณ์อย่างน้อย สี่ มุม มีการซ่อมแซมเครื่องเล่นสนามเด็กเล่น ส่วนที่ได้รับความเสียหายที่เก่าหรือว่าชำรุด สอง ระดับขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ เราให้ความสำคัญกับผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนเป็นอย่างมาก โดยมุ่งเน้นพัฒนา สาม ด้านดังนี้ ด้านความรู้ นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ในเนื้อหาตามหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่สูงขึ้น อย่างต่อเนื่อง ผลคะแนนการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ ย้อนหลัง สาม ปี มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ด้านทักษะ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น ทักษะการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกัน และทักษะด้านเทคโนโลยี ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียน ด้านคุณลักษณะ โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย ซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ เคารพกฎระเบียบ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ มีระบบการบริหารจัดการที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ และโปร่งใส ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดย การกำหนดนโยบายและแผน โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพ ห้า ปี โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดสรรทรัพยากร โรงเรียนบริหารจัดการงบประมาณ บุคลากร และทรัพยากรต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการศึกษา อาคารสถานที่ ห้องเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวก มีความพร้อม และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน การพัฒนาครูและบุคลากร โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากร พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยี และด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และนำผลมาพัฒนาต่อยอด เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป การสร้างความร่วมมือ โรงเรียนสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน โดย การออกแบบหลักสูตร โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง มาตรฐานการเรียนรู้ และบริบทของโรงเรียน โดยเน้นการพัฒนากระบวนการคิด ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรและความสนใจของผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนใช้เทคนิคและวิธีการสอนที่หลากหลาย เช่น Active Learning การเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้ผ่านโครงงาน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้แบบร่วมมือ และการใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล โรงเรียนมีระบบการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เช่น แบบทดสอบ แบบสังเกต แฟ้มสะสมผลงาน เพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียนและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง